สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Cooking Nomad ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะเพิ่งเปิดมาเจอวิดีโอคลิปนี้นะคะ แอนนะคะกับสามี ตอนนี้นะคะเราอาศัยอยู่ในรถบ้าน และก็กำลังเดินทางท่องเที่ยวรอบอเมริกาค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะ แล้วก็อยากไปท่องเที่ยวกับเรา อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ให้ช่องของเราด้วยนะคะ อัปเดตนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางท่องเที่ยวมาจนถึงเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในรัฐเท็กซัส ที่เมืองนี้นะคะมีชื่อว่า Marfa แล้วเมืองนี้นะคะมีความน่าสนใจในหลายๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ หรือว่าเอเลี่ยนค่ะ และนอกจากนั้นก็จะมีอาร์ตแกลเลอรี่แล้วก็ช็อปน่ารักน่ารัก มีของดีไซน์เก๋ๆให้เราได้เลือกซื้อเลือกชม ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าที่นี่มีความน่าสนใจยังไงก็ตามแอนมาเที่ยวเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมือง Marfa แล้วนะคะ เมืองนี้นะคะเป็นเมืองเล็กๆอยู่ในรัฐเท็กซัสนะคะ อยู่ห่างจาก Big Bend นะคะ National Park ที่เราไปจอดนอนกันนะ ประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ขับถึงแล้ว แล้วก็เมืองนี้นะคะ มีชื่อเสียงโด่งดัง ถึงแม้จะเป็นเมืองเล็กนะ แต่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก เพราะเขาเชื่อว่าที่นี่มีเอเลี่ยนค่ะ
It was like a fireball. It was like <sniffs> right in front of me.
You'd see them dance a little bit toward the horizon, and sometimes they would merge and separate.
One light seemed to start shrinking in size and coming down, and his son said, "Look, Dad, that one's landing."
There was this huge ball of light. It split into two, and then suddenly the light was all back into one, and it was coming towards me.
ที่เขาว่าเขาเจอเอเลี่ยนที่นี่นะคะ เขาจะเห็นเหมือนปีละ 12 ครั้งนะคะ จะเห็นเป็นดวงไฟดวงๆนะคะ ขึ้นตามจุดที่มันอยู่ในเหมือนกับแบบว่ากลางทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะขึ้นวันไหนอะไรยังไงก็คือไม่รู้เลยนะคะ แต่ว่าวันดีคืนดีขับไปก็จะเจออย่างเงี้ย เป็นดวงไฟอย่างเงี้ย บางคนเขาก็เชื่อว่าเป็นเอเลี่ยนบ้าง หรือบางคนเขาก็เชื่อว่าเป็นเหมือนกับดวงวิญญาณของนักสำรวจพวกสมบัติต่างๆนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะ คล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันนะเรื่องราวนะคะ เหมือนกับที่ว่าหนองคายไหมคะ ที่เขามีบั้งไฟพญานาคอะไรเงี้ย ที่หาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะ เมืองเล็กๆแห่งนี้ในเท็กซัสก็มีเรื่องราวแบบนี้ด้วยนะ น่าสนใจ แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของเอเลี่ยนแล้วก็วิญญาณต่างๆนะคะ ก็เป็นเมืองที่น่ารักมากๆเลยนะคะ มันจะมีเกี่ยวกับคล้ายๆกับแบบพวกงานศิลปะนะคะ มีอาร์ตแกลเลอรี่ แล้วก็ร้านน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยววันนี้แอนกับภาษานะคะ จะพาไปดูว่าเมืองเล็กๆแห่งนี้นะคะ Marfa มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ City of Marfa เดี๋ยวเราจอดตรงนี้แหละค่ะ ไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้ว เขาบอกว่าจอดตรงนี้ได้ไม่มีปัญหานะคะ ที่เมือง Marfa แห่งนี้นะคะ เขาว่ากันว่ามีประชากรที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ แค่ 1,400 คนเท่านั้นเองนะ คือน้อยมาก แล้วก็ที่นี่จะมีอาร์ตแกลเลอรี่อยู่เยอะนะคะ ตามจุดต่างๆ แต่ว่าเขาว่ามีความแบบอินดี้เหมือนกันนะ ก็คือว่า ไม่ค่อยจะแบบเปิดร้านเท่าไหร่นะคะ <laughs> ก็คือถ้าสมมุติเราเจอแล้วเราอยากเข้าไปก็สามารถที่จะ โทรศัพท์นะคะ ไปได้แล้วเขาก็จะมาเปิดให้ เมื่อกี้เราได้เข้าไปดูในร้านนะคะ คุยกับเจ้าของร้านของร้านนี้เนาะ เขาบอกว่า property ที่นี่นะคะ ถูกมากเลยนะคะ เขาอะผู้หญิงคนนี้เขาซื้อทั้งตึกเลยนะ ตึกนี้ทั้งตึก แต่เขาไม่ได้บอกราคานะ แต่เขาบอกว่าถูกมากๆ ถ้าเราอยากจะมาแบบทำธุรกิจอะไรที่นี่นะ น่าสนใจนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีคนมาเอาจริงๆ มันเงียบมาก เหมือนแบบ in the middle of nowhere คืออยู่ตรงกลางใจกลางทะเลทรายที่ ไม่มีอะไรเลยนะคะรอบๆ แต่ว่าเขากลับชอบนะคะที่จะอยู่ที่นี่ ตามเสียงเพลงมานะคะ ข้างในนี้เขาบอกว่าเป็นสระว่ายน้ำนะ swimming pool นี่มี hot tub นะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำ เป็นส่วนของโรงแรมเนาะ ค่าเข้าสระว่ายน้ำแพงมากนะคะ 30 เหรียญนะ ถ้าเราไม่ได้เป็นแขกของโรงแรมเขานะคะ แต่ว่าอยู่ได้ทั้งวันเลย แล้วก็เมื่อกี้เขาบอกว่าตอน 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะ สามารถเข้ามาว่ายน้ำได้ฟรีนะคะ ไม่เสียเงินเลย มี kiosk เล็กๆข้างหลังเราเห็นไหมคะ ที่ผู้ชายที่นั่งอยู่ เขาบอก free advice ให้คำปรึกษาฟรีนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าปรึกษาเรื่องอะไร คล้ายๆกับแบบเป็นคุณหมอจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ รับฟังทุกปัญหา เป็นไอเดียที่น่ารักดีนะ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆไม่มีเพื่อนเปล่า
This, it's almost like dune wear, you know, if you looked,
Yeah.
อ๋อ yeah.
people say that I didn't, you know, it hadn't even come out when I made these, but it's funny because I used to work at Chinati and I made it for my uniform to give tours, and then people were like, where'd you get that?
อ๋อ
And that's kind of how it started. Because I literally just made it for myself, so I don't have to think in the morning about what I'm going to wear.
Yeah.
This was against
Let's see.
advice.
Hold on.
You know?
<laughs>
Before, like, I'm supposed to have like jeans on today and then a black shirt, but I didn't because I was too lazy.
Yeah. Well, hold on, hold on. You could probably do a medium. Take off your hat. You could probably do a
Okay.
<laughs>
medium,
Okay.
but I'm going to do this because, let's see. Yeah.
<laughs>
Yeah, you could.
Man, I didn't know I should have done my hair if I would have known I was gonna hang out with you today.
No, I think you'd be better. I think you'd be better at a medium, but go look in the mirror, like over there. Yeah.
โอ้
And then
Oh my god! <laughs>
Oh, wow, okay.
Now there you go. Now it has a little leaf.
Oh, I see.
I think it's perfect close for White Sand
Oh,
See, it looks great.
National Park.
yeah, we're gonna go to White Sands National Park. Do you want us to? We can bring some of these and send you photos.
<laughs>
Well, people do that all the time. Yeah.
<laughs>
เมืองนี้เขาก็จะมีเหมือนแบบร้านแบบเล็กๆนะคะ ซ่อนตัวอยู่ น่ารักดีอะ ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นเมืองที่แบบ มีร้านเล็กๆแบบ อยู่แบบอยู่ดีก็อยู่โดดๆขึ้นมานะ เออ น่ารักจังเลย นี่เป็น ร้านขายสบู่นะคะ Oh, lizard! <laughs> I see some lizard here.
Is there a lizard?
Yeah, over here. Is it homemade soap, right?
Yeah.
Wow, smells good. ซานแวะคุย คนข้างทาง เดี๋ยวเราไปเดินดูช็อป รอบๆนี้ดีกว่า ซานก็ชอบ make friend นะคะ กับพวก คนแปลกหน้า หาคุยไปเรื่อยนะเป็นคนคุยเก่ง ถามนู่นถามนี่นะคะ คนที่นี่ก็น่ารักนักท่องเที่ยวเนาะ ก็เหมือนกับอันนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ คนที่เราเจอก็จะเป็นพวกที่เขาเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกัน แล้วก็แวะมาใช่ไหมคะ ก็จะมีความ friendly เนาะ ผ่านไป 15 นาทีนะคะ ก็ยังคงคุยอยู่ค่ะ คุยเก่งจริงๆ <laughs> คนที่มาเที่ยวที่นี่นะ บอกเลยว่าฮิปมากๆนะคะ ไม่ว่าจากการแต่งตัว ลักษณะบุคลิกหน้าตานะคะ ฮิปสเตอร์มากๆ เท่าที่เดินดูนะคะ เมืองเล็กแห่งนี้นะคะ ทุกอย่างแพงมาก เขาเป็นเมืองที่สำหรับนักท่องเที่ยวจริงๆนะคะ ก็คือแล้วก็ I didn't expect ไม่ได้คิดว่า ของจะที่เห็นนะจะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ตรงใจกลางแบบทะเลทรายแล้วก็ไม่มีอะไรเลยอะเมืองรอบๆอะอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาเป็นแบบ เหมือนเป็นเมืองแบบเขาเรียกอะไรอะเป็นพวกร้านที่อยู่ตามเมืองใหญ่ๆอะเก๋ๆในย่านแบบฮิปๆอะค่ะ แล้วก็มาอยู่กลางทะเลทรายแบบเนี้ยเออ มันมีร้านซ่อนอยู่ทุกมุมเลยนะคะ มุมเล็กๆ อันนี้ขายอะไร Order online
By appointment only.
ต้องนัดอย่างเดียว ไม่นัดเข้าไปดูไม่ได้นะคะ
Shop hours, Thursday to Saturday, question mark.
<laughs>
You see?
อ๋อ
Think.
ไหน <laughs> เปิดไม่เปิดไม่แน่ใจนะ ลุ้นเอาแล้วกัน แต่ดู artwork เขานะแบบพวกของต่างๆนะ ดูดิ น่ารักอ่ะ ขนาดไฟยังน่ารักเลยอ่ะ ดูแต่ละร้านเขานะ ของแบบ unique มากๆ ว้าว นี่คือว้าวบ่อยมากนะ เพราะว่าตื่นเต้นนะคะว่าเราไม่เชื่อว่าเราจะมาเจอแบบร้านที่อยู่กลางทะเลทราย แต่แบบมีร้านที่แบบ hip แล้วก็ cool มากๆนะคะ แต่ก็เป็นของอันนี้น่าจะมาจากพวกแบบ thrift shop ก็คือพวกร้านของมือสองนะคะ แล้วเขาก็ไปเลือก แล้วก็เอามาขายเนาะ
But it's just basically you go through this pipe, and then take a right bump.
รองเท้าแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น
It's
แกลเลอรี่นะคะ แต่ว่าน่าจะขายเหมือนกัน
I was just saying, oh, I can
ว้าว สวยมาก
I mean,
มีโปสเตอร์ นี่น่าจะเป็นเมือง อ๋อ เราเห็นแท้งนี้อยู่กลางเมืองเนาะ นี่คือสมัยตอนนาน แล้ว
How long have you been here?
ดู art piece เขาแต่ละอย่างนะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ It's very beautiful and creative.
He said Margaret's is the best place in town, and they open at 5 and they don't take reservations.
ว้าว นี่เหมือนเป็น Is it wood or metal? เหมือนเป็นไม้แกะสลักเนอะ I like this one a lot. You see this one, baby? It's super cool. เหมือนมาดูแบบพวกงานศิลปะงานแกลเลอรี่นะคะเนี่ย สวยอ่ะ แล้วก็ถ้าเราจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ เท่าที่เราเห็นนะ ก็คือร้านบางร้านก็เปิดแล้วก็ปิดนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราคุยกับเจ้าของร้านคนแรกนะเขาเป็นเจ้าของตึกเองดังนั้นเขาจะเปิดหรือปิดอะไรก็ได้แล้วแต่เขานะคะ ไม่ได้จ้างเด็กเนาะ แล้วก็ ดังนั้นถ้าจะมาเที่ยวก็คือคาดเดาไม่ได้ว่า เราจะมาเจออะไรนะคะ แล้วก็ จะได้ซื้ออะไรบ้างเนาะ indie town จริงๆเลย มีบ้านแบบทรงแบบแปลกๆอะ แล้วก็เมื่อกี้เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาบอกว่า Home Price ที่นี่เนี่ย เริ่มต้นประมาณ 200,000 เหรียญนะคะ 200,000 US ดอลลาร์ ก็ถือว่า ไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ถ้าเทียบว่าแบบมันอยู่กลางแบบ ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่ก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะ แล้วข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ปกติ พวกเจ้าของร้านที่เราเห็นนะส่วนใหญ่เขาไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ ก็คือเป็นคนที่มาจากที่อื่น แล้วก็มาเหมือนกับแบบเป็น second home เขาซื้อเอาไว้สำหรับแบบว่า เป็นบ้านหลังที่2หลังที่3ของเขา ดังนั้นก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนมีเงินนะคะ ที่เป็นเจ้าของ property ที่นี่นะ ที่เราได้เห็นดูจากการแต่งร้านนะคะ ของที่เขาเลือกมาขายราคาที่เขาตั้ง แล้วก็การที่ คนที่มีเงินเนี่ยแล้วเขามาซื้อตึกที่นี่นะคะ แล้วมันก็ทำให้ค่าครองชีพนะคะ มันสูงขึ้นตอนนี้ แอนกับฮัสซานนะเซอร์ไพรส์นะคะว่า มันเป็นเมืองที่เข้าถึงยากอะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเรามาแล้วเราจะแบบไม่เจอใครอะไรเงี้ย แต่กลับกลายเป็นว่า มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างพลุกพล่านนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ไม่รู้เขา ลงทุนขับกันมา I think maybe they have the airport here นะ
I don't know.
ไม่รู้ว่า เขาเดินทางกันมายังไงนะคะ เพราะว่ามันมาค่อนข้างลำบาก อาจจะมาด้วยเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย หรือรวยจัดอาจจะแบบ บินมาด้วยเครื่องบินส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย รถบ้านอันนี้น่ารักมาก วินเทจ ผู้หญิงขับด้วยนะ เท่อะ <laughs> It's so cool. เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับเข้ามาอยู่ในรถแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะออกเดินทางนะคะ ไปอีกที่หนึ่งนะคะก็คือ Carlsbad Cavern นะคะ เป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดใน North America นะ เป็น National Park อีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องไปดู แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ที่แอนจะไปที่ National Park ที่ข้างหน้านี้จะสวยงามแค่ไหนนะคะ คอยติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่จุดที่นักท่องเที่ยวจะต้องแวะนะคะ ถ้ามา Marfa นะ ต้องมาตรง Prada Store นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมช็อปอันนี้ นี่เป็น Prada Shop นะคะ แบรนด์เนมช็อป อยู่ดีก็มาตั้ง อยู่กลาง ใจกลางแบบพื้นที่ที่ มีเป็นภูเขาเป็นฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย เออ เจ๋งอะ